สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับบ่าวเปี๊ยกครับ <laughs> ฮะมื้อนี้ก็ได้เป็นอัน ตำหมึกพี่น้องครับโอ้หลังจากที่เฮากินเนื้อเอียงกันหลายกันแล้ว มากินกัน ลงทะเลอีกเครื่องเคยครับพี่น้องครับ มามาโอ้เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องหอมน้ำปลาแดกนะ <laughs> มามามาเอาก่อนเลยพี่น้องครับ มามาโอ้ มันสิลืมก่อนนี่นี่พี่น้อง เอา ให้เจ้าที่มันกินก่อน มามาพี่น้อง อืม เข้าท่าพี่น้อง อืม ยำกรุบๆดี มามาพี่น้อง บรรยากาศยามแลง เลิกการเลิกงานพี่น้อง หอมน้ำปลาแดก อืม <laughs> ยำ ยำสดเจ้าของพี่น้อง อืมหลายเติบได้พี่น้อง โดนๆกินทีนึงแซ่บดีครับ <laughs> ได้หืม หืม อืม <laughs> <laughs> แนมแต่หมาพี่น้อง <laughs> ออกมาออกมา ขี่มาเหี่ยวออกกำลังกายครับ ยามมื้อแลง มันดื้อครับ คันอยู่นำบ้านเนี่ยมันก็เสียงดังพี่น้อง เสียงดังหลายครับ เงียบดีขนาดครับบรรยากาศ อืม เย็น แต่ว่า ตอนกลางเว็นน่ะร้อนร้อนพี่น้อง ยามมื้อเที่ยง หนาวกับบ่กี่มื้อเนาะ อุณหภูมิลดลง ร้อนคือเก่าเหมือนกัน อืมมันว่ากินบะเขือเทศบักเล่นบะเขือเทศนี่พี่น้อง ผิวดี <laughs> อืม คักขนาดพี่น้อง โอ้ สุดยอดอิ่ม <laughs> แซ่บไปคนละแบบกันพี่น้องกับกินเนื้อคือกันก็ได้ <laughs> กินเนื้อก็อีกแซ่บอีกแบบนึง อันนี้ก็แซ่บอีกแบบนึงเนาะ อ่ะ พี่น้องคันมักอะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าล่ะพี่น้องครับ ฮะมื้อนี้บ่าวเปียกก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ